สวัสดี เอฟ ซี ช่องภูผาชัย ชาแนล ช่องชัยชัย ชาแนล และถุงทองจอมซ่า สวัสดีทุกท่านนะครับ นะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็งานก่อห้องน้ำนะครับ ก็ขาดอีกประมาณหนึ่งแถว นะก่ออีกประมาณหนึ่งแถวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก่อต่อครับ ก่อต่อตอนเช้าเลย นะก่อต่อตอนเช้าก็จะเสร็จ นะครับ ถ้าแดดแรงๆก็อาจจะได้ฉาบเลย นะครับ ส่วนวันนี้ลุงก็ก่อ คือตรงนี้นะครับที่ลุงก่อตรงนี้จะทำนะทำเป็นที่กินข้าวทำกับข้าวกินข้าวนะ ที่ก่อตรงนี้ก็คือเอ่อกันฝนสาดด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาลมมันมามันพัด พัดแล้วฝนมันกระเด็นเข้ามาข้างในนะครับ มันเปียก นะลุงก็เลยทำการก่อนะครับ ก่อแล้วก็ เอ่อไม่ให้ฝนสาดเนาะครับนี่ นะครับ ก่อขึ้นมาอีกสักแถวสองแถวก็จะใส่ตะข่ายนะครับ นะก่อรอบข้างแค่นี้แหละครับนะด้านหน้าก็ปล่อยลงอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นสแลม นะครับเป็นสแลมรองอีกทีนึง นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ ก็ลุงก็กลับไปนะ กลับไปที่วังเยี่ยมเพราะว่า นะไปดูน้องๆด้วยนะน้องๆก็อยู่ที่นั่นอยู่ ไปดูข้าวปลาอาหารให้น้องๆนะครับ ค่ำคืนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ก็ เคลียร์ประเด็นกันเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับลุงกับป้าอยู่นะครับว่า ผมนอน ผมก็ขอนอนเหมือนเดิม นะก็บอกลุงป้าผมก็ขอนอนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะป้าก็เตรียมอาหารไว้ให้ด้วยนะ นี่ผมพา เอฟ ซี มาดูป้าเตรียมอาหารไว้ให้ เห็นไหมครับนี่ นะมีข้าวเหนียวเรียบร้อยมีข้าวเหนียวมีแกง นะครับนี่ไอ้มนก็มีถุงส้มตำ นะครับน้ำดื่ม น้ำดื่มก็มีผลไม้ก็มีนะ เอฟ ซี นี่ผลไม้นะ เอฟ ซี ดูผลไม้นะป้าเตรียมไว้ให้เยอะมากเลยผลไม้มะละกอสุกก็มี มะม่วงสุกก็มี นะ ครกน้ำพริกปลาร้าโอ้ยมีครบหมดเลยนะเครื่องครัว นี่น้ำดื่มก็มีนะครับนี่น้ำดื่มป้าเตรียมไว้ให้หมดเลย นะครับลุงป้าเตรียมน้ำดื่มไว้ให้หมดเลยเรียบร้อย นะครับก็ค่ำคืนนี้นะก็จัดเตรียมให้เรียบร้อย นี่น้ำดื่มก็มีอีกอยู่นี่อีกนะครับนี่เป็นแพ็คเลย นะป้าลุงจัดเตรียมไว้ให้หมด นะครับ ก็ชี้แจง เอฟ ซี นะครับนะเมื่อกี้ลุงกลับไปก็ได้คุย กับลุงแล้วก็นอนตรงนี้ผมก็ขอนอนตรงนี้นะครับเนาะ อืม ลุงป้าก็เอาโอเคนะก็ส่วนไฟก็มี ใช้แบตสำรองเหมือนเดิมในค่ำคืนนี้ นะครับในการพักผ่อนกายา อาจจะมีเพื่อนมาหรือเปล่าคืนนี้เดี๋ยวรอดูแต่คิดว่าน่าจะมีนะครับ คืนนี้มีเพื่อนมาแน่นอน นะมีเพื่อนมานอนด้วยก็จะดูว่าเป็นไทยนะเป็นใครมานอนกับเราด้วยในค่ำคืนนี้นะครับ นะก็จะดีใจว่ามีเพื่อน มีเพื่อนมานอนโอ้ใครเนาะมานอนกับเราเนาะนะครับคิดอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะทราบ วันนี้ก็ ความคืบหน้างานก็ไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากเมื่อเช้าฝนตก เมื่อเช้านี่ฝนตกนะครับก็ กว่าจะคือมาแล้วมันยังทำงานไม่ได้เพราะมันเป็นงานปูน ฝนตกมันทำงานไม่ได้มันเป็นงานปูนก็รอให้ฝนซาลงนิดนึงแล้วเราก็เริ่มงานก่อ นะครับก่อห้องน้ำเพิ่มเติมแล้วก็ก่อรอบข้างนะครับ นะทุกอย่างถ้าก่อหมดแล้วก็จะเป็นงานฉาบแล้วคันนี้ นะครับเป็นงานฉาบงานเก็บสุดท้ายเลยคืองานฉาบ นะครับก็รอ รายละเอียดตัวสุดท้ายห้องน้ำก็ใช้ได้แล้วนะ ลุงบอกว่าใช้ได้เลยนะครับก็ไม่มีใครอยู่แล้วมีแต่เรา นะครับก็ใช้ได้นะส่วนนั้นก็ไปตักกันมาใช้ก่อน <laughs> ตักในคลองมานะครับนะมีถังให้เรียบร้อยแล้วมีถังน้ำมีอะไรให้แล้วก็ไปตักมาใส่ถังไว้ นะครับไว้เข้าห้องนงห้องน้ำค่ำคืนนี้ นะครับ พระจันทร์ก็ นะ บรรยากาศก็ยังไม่รู้อีกแหละนะว่าคืนนี้มันจะถล่มทลายกันอีกไหม นะฮะ แต่ตอนนี้ฝนตกลงมาก็ไม่กลัวแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทำมุกแล้วนะ เอฟ ซี ทำมุกแล้ว นี่ทำมุกด้านหน้า เพิ่งทำนะวันนี้เองเนี่ยเห็นไหมครับกว้างขึ้นเลยแต่แรกมันมีแต่เพิงหมาแหงนตรงนี้นะ นี่มันมีแต่เพิงแบบนี้ แล้ววันนี้ลุงต่อมุกขึ้นมาต่อมุกตรงนี้ยาวลงมานี่ให้เลยนะด้านหน้ากว้างขึ้นเลย นะกว้างขึ้นแล้วนะครับนอนได้สบายนอนไหนก็ได้ นะครับ ไฟก็ก่อให้เรียบร้อยนะบ่าวนุก่อไฟให้ด้วย <laughs> นะน้องชายก่อไฟไว้ให้ นะครับ ห้องน้ำก็ ใช้งานได้นะครับนี่เปิดประทุนนี่มีถังน้ำให้เลยสองใบนะเดี๋ยวต้องไปตักน้ำมาใส่นะก็ไม่ไม่ไม่ไกลครับใกล้ๆนี่เองตักปุ๊บเดี๋ยวก็ใส่ได้นะ นะครับก็ใช้ฉุกเฉินกันก่อนห้องน้ำนะครับ ปลดหนักปลดเบานะครับก็ใช้พรุ่งนี้ก็น่าจะสมบูรณ์ห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นให้ เอฟ ซี ดู บรรยากาศนี่รถใครเนาะนะเออรถลุงจิมมี่นะครับ ค่ำคืนนี้ก็เย็นสบายนะครับ เย็นสบายก็เป็นเพื่อนกันในยามค่ำคืนเนาะ เอฟ ซี นะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะที่ ลงคลิป หน้างานให้อัปเดตนะครับอัปเดตลงให้เรื่อยๆนะ เอฟ ซี ก็จะได้ดูหน้างาน นะครับ นะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีการพูดคุยกันนะครับในไลฟ์สดเนาะ เริ่มเพิ่มบรรยากาศอรรถรสเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ก็ได้มีการขออนุญาตแล้วนะครับขออนุญาตลุงแล้ว นะครับก็อนุโลมให้นะครับ วันนี้ก็ดีๆหน่อยนะวันนี้มีลมผิวๆนะลมบางๆคือลมมันพัดมาเย็นมาเรื่อยๆนะวันนี้นะในคืนนี้ ลมเย็นมาตลอดคือถ้าลมเย็นอย่างเงี้ยหมดห่วงเลย นะครับสบายครับ เย็น นะครับ ฝนตกลงมาก็ไม่กลัว นะครับฝนตกลงมาก็ไม่กลัวมีหลังคามีมุกมีอะไรโอ้ย นะลุงก่อกั้นให้เรียบร้อยเย็นสบายนอนสบาย นะ กลางค่ำกลางคืนก็ฟังเสียงกบเสียงเขียด เอฟ ซี เอ้ยนะครับบรรยากาศชายทุ่งจริงๆ เห็นไหมครับนะเสียงกบเสียงเขียด เอ่อร้องระงมโอ้ นะครับ ถ้ามีลมผิวๆอย่างนี้มายุงก็ไม่มาหรอกครับยุงไม่เข้าใกล้นะครับลมเย็นๆอย่างนี้ยุงไม่เข้าใกล้เลย นะครับ ก็พักผ่อนกันแบบสบายๆนะลุงก็เจาะตรงนั้นเจาะตรงนี้ให้นะครับเนาะ ให้ใช้งานสบายกัน นะครับแกก็เร่ง ทำให้ทุกคนสบายแหละนะครับ ก็อย่างที่แจ้ง เอฟ ซี แหละนะ ทุกประเด็นทุกปัญหาเราก็คุยกันก่อนนะครับบางทีก็ไม่ได้สื่อสารกับ เอฟ ซี นะบางท่านก็ เอ่อพอจะเข้าใจบางท่านที่ยังไม่เข้าใจก็ไม่ว่ากัน นะครับทุกอย่างมัน ผู้คือพูดง่ายๆว่าผู้ผู้ไม่รู้ก็ย่อมไม่ผิดนะครับคือ เอฟ ซี บางท่านเขาก็ไม่รู้รายละเอียด ก็เขาก็คิดเนาะเขาก็หวังดี เอฟ ซี ก็หวังดีก็ขอบคุณทุกท่าน นะครับนะ ก็ผมก็จะขอแจ้ง เอฟ ซี ว่าทุกอย่างทุกเรื่องก็คุยกันเรียบร้อยแล้วก่อนที่ ลุงจะกลับนะก็คุยรายละเอียดกัน พอประมาณนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เป็นห่วงนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ขอบคุณทุกท่านอย่างมากนะส่วนงานก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตหน้างานให้ดูอีกว่าพรุ่งนี้มีการขยับตับเติมต่อเติมอะไรบ้างนะ ขยับแล้วก็มีการต่อเติมจุดไหน นะครับ นะส่วน ที่พักก็จะเอาลุงก็จะเอาถังน้ำมาลงให้แล้วก็เอาท่อ พี วี ซี มาผ่าครึ่งทำเป็นรางน้ำ นะทำเป็นรางน้ำฝนเอาไว้ใช้นะครับเอาไว้อาบน้ำไว้ล้างหน้า นะครับเดี๋ยวลุงก็จะจัดให้เลยนะครับรางน้ำฝนเนาะ นะครับก็บอกลุงแล้วนะครับเดี๋ยวลุงเอามาให้แล้วก็ ผ่าครึ่งนะครับ ก็จะได้ใช้สะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาทีละจุดทีละจุดเดี๋ยวทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทุกอย่างเสร็จก็ถือว่าโอเคแล้วถ้ามีไฟฟ้าเข้ามาจะโอเคนะเดี๋ยวไฟฟ้านี่กำลังดำเนินการอยู่นะครับรอรอตอนนี้รออย่างเดียวรอทาง เอ่อ ทางทางหน่วยเจ้าหน้าที่หรือหน่วยประสานงานเขา นะครับเพราะว่าเป็นขอไฟ ชั่วคราวนะครับ นะตัวนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านเลยนะ เปรียบเสมือนบ้านทำเพิงทำอะไรเสร็จแล้วก็เปรียบเสมือนบ้าน นะครับ มีห้องน้ำแล้วนะ มีห้องน้ำมีห้องพักนะก่อปูนกั้นขึ้นก็เปรียบเสมือนบ้านเลยนะ อืมนะครับ เปรียบเสมือนบ้าน ก็ขออนุญาตเรียบร้อยเนาะ นะครับก็อัปเดต ค่ำคืนนี้นะที่พักก็จะบนเตียงนี่แหละ นี่มนก็จะนอนบนเตียง ผมก็จะผูกเปสองอันนี้เหมือนเดิม นะผูกเปขั้นกลาง นะผูกเปขั้นตรงเสานู้นก็ได้นะเสานู้นก็นอนเปได้เหมือนกัน นะครับมนก็นอนบนแคร่นะครับ ก็อัปเดตกันประมาณนี้นะครับนะ ก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับเนาะ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ไปชมคลิปให้ ตลอดมานะครับ ขอบพระคุณอย่างมากเลย นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ